สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาชงกาแฟ
อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเวจะพาทุกคนนะคะมาชงกาแฟกินกันเนาะลองดูนะคะ อันนี้ในสูตรในแบบของเวนะคะ ก่อนอื่นเนาะเวจะบดกาแฟก่อนนะคะ เพราะว่ากาแฟที่บดไว้มันหมดนะคะ
พอได้กาแฟ จะมีฟอง
กาแฟเสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็ได้ ผงกาแฟที่เราต้องการแล้วเนาะ
กันนะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ เราก็ชงในแบบของเราอะนะคะ เยี่ยมอยู่
จากนั้นนะคะเวก็จะนำผงกาแฟเนาะ ที่เวบดเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้จะเอาเข้าเครื่องนะคะ
จะกินเป็น black coffee น้ำผึ้งนะคะ นี่คือกาแฟเป็นเม็ด
เวไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะอัดแรงดันหรือว่าใช้ความร้อนไม่รู้นะคะ
ก็จะมีผงกาแฟเปื้อนนิดหน่อยนะคะ
เอากาแฟออกมาเวไม่รู้กระบวนการเนาะ
มันเป็นสไตล์ ให้ดูว่าเนี่ยทำเอง
แต่เวรู้ว่าเครื่องนี้นะคะ ที่เราเอากาแฟที่เราบดเสร็จแล้วนะคะ เอาไปใส่ อันนี้เป็นเครื่องของแฟนเวหมดเลยนะคะ ความชอบกินหรือความอยากกินมาจากแฟนเลย เพราะเห็นเขากินทุกวันเลยก็เลยอยากลองกินดูเนาะ พอกินแรกๆนะคะใจจะรู้สึกสั่นๆหน่อย พอกินไปกินไปก็รู้สึกชินนะคะ
ให้ไฟหยุดกระพริบก่อนตอนนี้ไฟยังไม่หยุดกระพริบ
ตอนนี้กำลังทำแบล็คคอฟฟี่น้ำผึ้งอยู่นะคะ
ถ้าเรากดแน่นจากเมื่อกี้มันจะไม่ออก
ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่กาแฟดำกับน้ำผึ้งนะคะ เห็นไหมคะ ไอขึ้นเลย ร้อน
ได้ยังเนี่ยไม่ใช่น้ำหรอก นี่คือรีวิวการชงกาแฟกินเองนะคะ
เสร็จแล้วดึงออกนะคะดึงออกแล้วทีนี้เราก็จะเอากากกาแฟนะคะที่เหลือเนี้ยเนาะ
เขาเรียกว่ารีวิวหรือเปล่านี่แล้วทีนี้เราก็จะเอาตรงนี้นะคะไปทิ้ง นะคะ เอาไปทิ้งนะคะเราก็จะได้น้ำกาแฟแบบนี้นะคะน้ำกาแฟเข้มข้นเนาะ
เอาไปทิ้งนะคะหรือบางคนอยากเอาไปขัดผิวก็ได้นะคะ
ประมาณนี้นะคะ
ตามความสะดวกเลยนี่ก็จะได้แล้วนะคะน้ำกาแฟดำ
เดี๋ยวมาดูนะคะการชงเนาะ ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวดูนะ
ขั้นตอนถัดไปนะคะ นี่ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการชงนะคะ จากเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้กาแฟข้นๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมดำเข้มๆเลยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเนาะเราจะใส่กาแฟนะคะเราจะเอา ชงกาแฟเนาะด้วยน้ำผึ้งนะคะตอนนี้เวใช้น้ำผึ้งประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะในการชงเนาะ ใช้ความหวานของน้ำผึ้งนะคะแทนน้ำตาลนะคะ เพราะเวคิดว่ามันน่าจะช่วยในเรื่องของคอเลสเตอรอลเรื่องของความหวานเรื่องของน้ำหนักด้วยนะคะแต่ถามว่ามันช่วยได้ 100% ไหมก็คงไม่หรอกเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็คือมีความหวานอยู่ในนั้นนะคะอย่างน้อยก็มันทำให้เรารู้สึกดีว่ามันไม่ได้ความหวานจากน้ำตาลนะคะมันเป็นความหวานจากธรรมชาติ เสร็จแล้วนะคะเราต้องเพิ่มน้ำเข้าไปอีกให้ถึง100 ml นะคะหรือ100 มิลลิลิตรเนาะ เพื่อให้ได้สัดส่วนกับน้ำแข็งไปเติมกับน้ำแข็งนะคะมันจะได้พอดีนะคะ นี่ค่ะน้ำแข็งนี่เป็นน้ำแข็งที่เวทำเองนะคะจากตู้เย็นเลย แล้วก็เทลงไปนะคะ คนๆนิดหน่อย นี่ค่ะได้แล้วกาแฟค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะไหนลองชิมดูสิคะว่ารสชาติเป็นประมาณไหน อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะลองไปทำดูนะ